สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูของแปลกนะคะ ที่วัดพระปฐมเจดีย์ค่ะ พอเราไปกราบไหว้สักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วนะคะ ก็เดินไปทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะผ่านพระพุทธรูปปางต่างๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ นะคะ แล้วก็จะมีเสียงนกเสียงการ้องระงมเลยค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ เดินชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ที่กำลังเดินอยู่นี่คือ ด้านซ้ายขององค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ นี่เจดีย์เก่าแก่นะคะ เจดีย์เล็กค่ะ ที่อยู่ด้านข้างนะคะ มีพระพุทธรูปเรียงรายเต็มไปหมดเลยค่ะ เจอแล้วของแปลกที่ว่านะคะ ถ้ำลับแล เราไปดูกันค่ะ เป็นช่องแคบๆนะคะ มีบันไดเดินลงไปเรื่อยๆค่ะ จะมีป้ายเขียนบอก นะคะ เพราะว่ามีพระพุทธรูปพันปีด้วยนะคะ อยู่ในนี้ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นช่องแคบๆค่ะ มีคนเดินสวนขึ้นมาเพียงคนเดียวนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะอยู่ในนี้ เดินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อุ้ย มีเสียงอะไรดังออกมาทางด้านซ้ายค่ะ มีพระด้วยเหรอ
มาไหว้หลวงพ่อตรงนี้เดี๋ยวพบน้ำมนต์กัน หลวงพ่อพันปี
เดี๋ยวกลับมานะคะ
เสียงดังออกมาว่าแวะรดน้ำมนต์ก่อนโยม นี่พระพรหมค่ะ ใครจะกล้าแวะเจ้าคะ มาคนเดียว มาถึงข้างล่างสุดเป็นพระสังกัจจายค่ะ เดินย้อนกลับค่ะ ไม่กล้าแวะไปรดน้ำมนต์นะคะ สามีเห็นหายไปนานเลยตามลงมาค่ะ ตอนแรกมาคนเดียวนะคะ
เอาไป ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ ปิดไม่ค่อยเป็นของลูก ไป หลวงพ่อบอกไปรดน้ำมนต์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับมา เอายื่นแขนไปหน่อยยื่นแขนไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ไม่มีผ้า
รับ
รับ
เดินมาข้างๆมีอีกถ้ำหนึ่งนะคะ เป็นถ้ำเจ้าแม่ตะเคียนทอง มีเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงอยู่นะคะ
นึกว่าถ้ำเดียวกัน
ถอดรองเท้าด้วยจ้ะ
อุ้ยโทษโทษโทษ ขอโทษค่ะ
ค่อยๆเดินนะคะ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ตามมาดูค่ะ ถ้ำเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ มีพระพุทธรูปแล้วก็ ต้นตะเคียนทองนะคะ มีเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ในนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแม่ธรณีนะคะ แม่ธรณีบีบมวยผมลงมา จะมีน้ำใสๆไหลออกมานะคะ ท่าทางจะเย็นแต่ไม่กล้าจับนะคะ นี่ค่ะแม่ธรณีค่ะ ถ้ำนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ ไม่ใช่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เห็นพระท่านบอกว่าน่าจะสร้างมาเป็นประมาณ 50 ปีมาแล้วค่ะ เดินย้อนกลับค่ะ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะไปดูนะคะ ของแปลกนี้นะคะ อยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ